สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนนค่ะ วันนี้แนนก็จะมีแนะนำในเรื่องของเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุที่พวกเราจะต้องกลับไปดูแลนะคะ หลายๆเรื่องก็จะมีความสำคัญที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเช็ดตัวนะคะ การเคลื่อนย้ายคนไข้อะไรก็ตามนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการทำกายภาพบำบัดนะคะ วันนี้แนนก็จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องกายภาพขั้นพื้นฐานเรื่องสำคัญที่ผู้ดูแลควรทราบนะคะ วัตถุประสงค์ของการทำกายภาพบำบัดเพื่ออะไรนะคะ เราทำเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมาแข็งแรงค่ะ เคลื่อนไหวได้ตามปกตินะคะ โดยการทำเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนาน ดังนั้นในการทำกายภาพบำบัดนะคะ มีหลักการของมันสำคัญหลาย ๆ ประการนะคะ ในวันนี้แนนจะมาชี้แจงให้ทราบนะคะ รวมถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการทำกายภาพบำบัดด้วยค่ะ 1 เลยเพื่อลดความเจ็บปวดนะคะ 2 เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และ 3 เพื่อเพิ่มองศาในการเคลื่อนไหวค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการทำกายภาพนะคะ 1. การเคลื่อนไหวข้อของผู้ป่วยควรทำอย่างช้าๆ 2. การทำการเคลื่อนไหวควรทำให้สุดองศาของการเคลื่อนไหว 3. ในแต่ละท่าทำซ้ำกัน 10-20 ครั้ง และทำอย่างสม่ำเสมอ 4. ควรระวังในรายที่มีการดามเหล็กอยู่นะคะ ไม่ควรทำเกินกว่าที่ผู้ป่วยจะทำได้ 5. ไม่ควรทำกายภาพบำบัดหลังจากที่ผู้ป่วยรับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆ 6. ผู้ป่วยควรได้รับการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะในการทำกายภาพบำบัดนะคะ ในวันนี้ที่แนนจะมาแนะนำเนี่ยจะเป็นการทำกายภาพบำบัดขั้นพื้นฐานนะคะ เพราะว่าโดยปกติคนไข้แต่ละคนเนี่ยจะมีความผิดปกติแต่ละส่วนไม่เหมือนกัน ตรงนี้อาจจะต้องมีนักกายภาพบำบัดเข้ามาชี้แนะนะคะ แต่สิ่งที่แนนจะนำเสนอวันนี้เป็นการบริหารเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อต่างๆ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือส่วนแขนและส่วนขานะคะ โดยทั้งหมดจะมีด้วยกัน8ท่า แบ่งออกเป็นส่วนแขน4ท่าด้วยกัน และส่วนขา4ท่าด้วยกัน มาดูส่วนแขนกันก่อนนะคะ การบริหารในส่วนแขนมีทั้งหมด4ท่า ท่าที่1 การยกแขนขึ้นลง ท่าที่2 การกางแขนหุบแขน ท่าที่3 การงอเหยียดข้อศอก ท่าที่4 การกำเหยียดนิ้วมือ แล้วเรามาดูคลิปกันนะคะ การทำกายภาพส่วนแขนท่าที่1 ใช้มือจับบริเวณข้อมือ และจับบริเวณข้อศอกพร้อมกับยกแขนขึ้น ทำให้สุดองศาอย่างช้าๆ และทำซ้ำท่าเดิมอีก10รอบค่ะ ท่าที่1 ข้อควรระวังให้สังเกตสีหน้าของผู้ป่วยขณะทำกายภาพด้วยนะคะ สอบถามคนไข้ว่าเจ็บไหม ยกขึ้นได้อีกหรือเปล่า ท่าที่ 2 ใช้มือจับบริเวณข้อมือเช่นเดิมและมืออีกข้างจับบริเวณข้อศอก ค่อยๆกางแขน และยกขึ้นเหนือศีรษะให้สุดองศา แล้วหุบแขนกลับที่เดิมค่ะ ทำซ้ำในท่าเดิม กางแขนออก ยกขึ้น และหุบแขนเข้า ทำซ้ำอีก 10 รอบ อย่าลืมนะคะ ข้อควรระวังควรยกแขนให้สุดองศา และทำอย่างช้าๆ ประคองข้อทุกข้อระหว่างการทำ ท่าที่ 3 งอเหยียดข้อศอก ใช้มือหนึ่งข้างกดบริเวณหัวไหล่ มืออีกหนึ่งข้างจับบริเวณข้อมือ และงอแขนเข้ามาที่บริเวณหัวไหล่ค่ะ ทำซ้ำ อย่างช้าๆอีก 10 รอบนะคะ งอแขนเข้าและเหยียดแขนออกอย่างช้าๆ ข้อระมัดระวังในท่านี้ ควรกดหัวไหล่ในขณะที่ผู้ป่วยเกร็งและค่อยๆกางออกเท่าที่ทำได้ ท่าที่ 4 กำเหยียดนิ้วมือ แบ่งนิ้วมือออกเป็น2ส่วนคือนิ้วโป้งและอีก4นิ้วที่เหลือ ให้แบบทำทีละส่วนนะคะ โดยสอดนิ้วเพื่อเหยียด4นิ้วแรกออกขึ้น และกำลงค่ะ สอดและเหยียดนิ้วขึ้น ทำซ้ำอย่างนี้อีก 10 รอบนะคะ หลังจากบริหารในส่วนของ4นิ้วเสร็จแล้วก็จะมาบริหารในส่วนของนิ้วโป้ง ทำในลักษณะเช่นเดียวกันค่ะ กำนิ้วโป้งกดลงไปที่บริเวณฝ่ามือ และเหยียดนิ้วโป้งออก ทำช้าๆ และซ้ำอีก 10 รอบนะคะ เท่านี้เองค่ะ ก็จะเป็นการบริหาร กายภาพในส่วนแขนทั้ง4ท่าด้วยกันนะคะ ค่ะ ในส่วนต่อไปเป็นการบริหารในส่วนขานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด4ท่าเช่นเดียวกันค่ะ ท่าที่1 การยกขาขึ้นลง ท่าที่2 การกางขาหุบขา ท่าที่3 การงอเหยียดข้อเข่า ท่าที่4 การกระดกข้อเท้าขึ้นลงค่ะ แล้วเราไปดูคลิปกันนะคะ ในการบริหารส่วนขา ท่าที่ 1 ใช้มือประคองข้อเข่าและข้อเท้าพร้อมกับยกขึ้นในท่ายกขึ้น และวางลงอย่างช้าๆ ทำให้สุดองศา และทำซ้ำในท่าเดิมอีก 10 รอบค่ะ ท่าที่ 2 กางขาหุบขา ใช้มือประคองบริเวณข้อเข่าและข้อเท้า แล้วแยกขาออกจากบริเวณลำตัวและหุบขาเข้า ทำช้าๆให้สุดองศา โดยทำซ้ำ 10 รอบค่ะ ท่าที่ 3 การงอเหยียดข้อเข่า ใช้มือประคองบริเวณข้อเท้าและข้อเข่า ยกข้อเท้าขึ้นแล้วงอเข่า ให้ขาเป็นลักษณะตั้งฉากกับเตียง แล้วค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกปลายเท้าขึ้น งอข้อเข่าให้ตั้งฉากกับบริเวณเตียงแล้วนำขาลง ทำช้าๆให้สุดองศา และทำซ้ำอีก 10 รอบค่ะ ท่าที่ 4 กระดกข้อเท้า นำส้นเท้าของคนไข้ไว้ในอุ้งมือผู้ดูแล ปลายเท้าอยู่ที่ท้องแขน มืออีกข้างกดบริเวณข้อเท้าแล้วใช้กำลังแขนในการดึง และกระดกข้อเท้าลง ทำซ้ำอีก 1 ครั้ง กระดกข้อเท้าขึ้น ด้วยกำลังแขน และงอข้อเท้าลง ข้อควรระวัง อย่าให้ส้นเท้าลอยขึ้นจากเตียงนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ความตึงของกล้ามเนื้อตรงส่วนนี้ ทำช้าๆ และทำซ้ำอีก ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการบริหารข้อต่างๆในส่วนแขนและส่วนขา เพียงเท่านี้เองค่ะ ในการบริหารข้อเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุของเรานะคะ แต่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่หรือผู้ป่วยก็ตามเนี่ยจะมีความเจ็บปวดอยู่ ซึ่งเขาก็จะไม่ค่อยยอม ให้ความร่วมมือในการทำกายภาพใช่ไหมคะ ดังนั้นผู้ดูแลอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการพูดคุย การวางแผนในการออกแบบการกายภาพนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ควรจะเลือกนะคะ แต่การทำเหล่านี้ก็ควรต้องทำให้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ถ้าทำวันเว้นวันอาทิตย์ละครั้งอาจจะไม่เพียงพอต่อการฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ แต่อย่าลืมหลักการสำคัญในการทำกายภาพของเราครั้งนี้นะคะ 1. ทำอย่างช้าๆ ระวังเรื่องข้อต่างๆ 2. ทำให้สุดองศาเท่าที่เขาทำได้ 3. ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันค่ะ เท่านั้นเองค่ะ จะทำให้ผู้สูงอายุของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น วันนี้ก็คงฝากสาระความรู้ดีๆไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ